สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อง NKR ของเราได้รวบรวม 10 อันดับเกมที่ทำรายได้สูงสุดใน Google Play Store จะมีเกมไหนที่อยู่ในมือถือของเราบ้างไหมเนี่ยก็ต้องตามไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีครับ มีร้านเติมเกมดีๆจะมาแนะนำร้านเติม .in.th วิธีการใช้งานเนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะ แต่ผมจะแนะนำเป็นเข้าสู่ระบบตอนนี้เลยง่ายดีนะ อันนี้ผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อย ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของการเติมเงิน เติมเงินเนี่ยมีทั้งอังเปานะครับ แล้วก็ธนาคารนะครับ พอเราเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยก็จะมีทางด้านของเกม COM อยู่เนาะ พอเข้ามา COM เนี่ยครับมันต้องใส่ CS code นะครับ แล้วก็ copy มาวางได้เลยจากในตัวเกมเนาะ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เลือกราคาของทางด้าน Ruby ได้เลย แล้วก็ใครมาจากช่อง NKR นะครับ สามารถใช้โค้ดได้เลยครับ หรือว่าคูปองตรงนี้นะ ยืนยันก็จะลดราคาให้ 1%สูงสุด 100 บาทเนาะ กดยอมรับนะครับกับราคาที่เราจะซื้อเนาะ แล้วก็ชำระเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็จะขึ้นราคาของเกมนี้ให้อีกทีนึงครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ใครเล่นเกมอื่นก็สามารถเติมได้นะจากร้านค้าเติม .in.th นะครับ มีทั้ง Valorant นะครับ ROV Free Fire แล้วก็ League of Legends เติมไวเติมง่ายนะครับ เติมสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอน
อันดับที่ 10 ค่ะ PUBG Mobile ถึงแม้ว่าปัจจุบันตัวเกมจะไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นแล้ว แต่เรื่องรายได้นั้นบอกเลยว่าเกมนี้ทำไปได้มหาศาลมากๆ โดยตัวเกมเริ่มทำออกมาในเวอร์ชั่นมือถือเมื่อปี 2018 และกลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลย แต่ก็ถูกแบนในบางประเทศเหมือนกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันตัวเกมมีผู้เล่นมากกว่า 800 ล้านคนเลยทีเดียว เป็นหนึ่งในเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในเกมที่ทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักเกมแนว Battle Royale จนทำให้มีเกมใหม่ๆ แนวเดียวกันออกมาอย่างไม่ขาดสาย ตามกันมาติดๆเลยค่ะสำหรับเกมทำรายได้สูงสุดใน
Loneliness.
Google Play Store อันดับ 9 Garena Undawn เกม shooter เอาชีวิตรอดในโลก Open World จะเปิดให้บริการทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Lost.
โดย Garena พบประสบการณ์เกมคุณภาพระดับ Triple A บนมือถือและคอมพิวเตอร์ ที่จะพาคุณสำรวจโลกยุคหลังภัยพิบัติได้อย่างอิสระพร้อมผจญกับฝูงซอมบี้สุดอันตราย
No time for break.
ตัวเกมมีทั้งระบบท้าดวลระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่น PVP และระบบท้าทายผู้เล่นกับสภาพแวดล้อมหรือศัตรูในเกม
I almost forgot
PVE ซึ่งผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับภัยคุกคาม
where I started,
ไม่ว่าจะเป็นจาก
where I'm heading.
ฝูงซอมบี้สุดอันตรายหรือมนุษย์ด้วยกันเอง เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกแสนจะโหดร้าย ด้วยขุมพลังจาก
From one place
Unreal Engine 4 ทำให้
to another,
Undawn สามารถ มอบประสบการณ์ Open World ที่ดีที่สุดทั้งในด้านคุณภาพของ
just to find a safe spot.
กราฟิกและระบบเกมที่เหนือกว่า
Somewhere I don't have to sleep
ที่จะทลายทุกข้อกำจัดของเกมเอาชีวิตรอด
with weapons.
อันดับ 8 ฟุตบอลฟีฟ่าคงไม่ต้องพูดอะไรมากดูจากค่ายเกมแล้วก็รู้เลยว่าเป็นเกมที่สร้างรายได้มากเลยทีเดียว เป็นเกมแนวสปอร์ตพัฒนาโดย Electronic Arts BlueStacks App Player เป็นแพลตฟอร์มที่ให้คุณสามารถเล่นเกม Android บนเครื่อง PC หรือ Mac เพื่อประสบการณ์การเล่นเกมที่เหนือระดับ ฟุตบอลฟีฟ่าเป็นเกมแนวสปอร์ตสร้าง Ultimate Team ของคุณ และฟังคำบรรยายเสียงพากย์ในสนามใน FIFA Mobile ใหม่ทั้งหมด อัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติใหม่และการอัปเกรดที่สำคัญ สัมผัสประสบการณ์เกมฟุตบอลที่สมจริงยิ่งกว่าที่เคยเล่นกับ Ultimate Team ของคุณ ไปกับเสียงเชียร์ของฝูงชนในสนามฟุตบอลฟีฟ่าที่น่าจดจำและสัมผัสประสบการณ์เสียงบรรยายสดในสนามจากนักวิจารณ์ในตำนานทำให้เกมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วย engine เกมที่ได้รับการปรับปรุง การจำลองกลางวันกลางคืนและสภาพอากาศและอื่นๆ อีกมากมายค่ะ อันดับ 7 Metal Slug Awakening เรียกว่ามาแรงจนสร้างรายได้มาเป็นอันดับที่ 7 เลยค่ะสำหรับ Metal Slug Awakening คือเกมใหม่บนมือถือแนวบู๊ยิงข้าง ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ได้รับอนุญาตจาก SNK โดยอ้างอิงตามเกมอาร์เคดในตำนาน ด้วยกราฟิกที่ได้รับการอัปเกรดพร้อมกับการเสนอสไตล์ศิลปะที่ทันสมัยและน่าตื่นตาตื่นใจ กับเนื้อหาที่เพิ่มขึ้น รวมถึงอาวุธมากมาย ด่านที่หลากหลาย และพาหนะต่างๆ อันดับ 6 Free Fire Max เป็นเกมที่ทำรายได้รองมาจาก Free Fire ส่วน Free Fire Max นี้ก็คือเกม Free Fire นั่นแหละค่ะ แต่ถูกปรับปรุงเวอร์ชั่นของกราฟิกใหม่ ให้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น โดยที่เป็นการเล่นและโหมดทุกๆ อย่างเหมือนกับ Free Fire ปกติเลย แต่ผู้เล่นจะได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้น เช่นการเคลื่อนไหวพื้นฐาน การวิ่ง การกระโดด การคลาน ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ประสบการณ์ที่ราบรื่นและสมจริงยิ่งขึ้น เพิ่มแอนิเมชันพิเศษ เมื่อผู้เล่นกินเห็ดและโดดร่มลงในแผนที่ อาวุธใน Free Fire Max นี้ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน โดยแอนิเมชันการ reload ของอาวุธจะได้รับการแก้ไขใหม่ พร้อมเอฟเฟกต์เสียงที่ refresh เพื่อให้สมจริงยิ่งขึ้น เพิ่มเอฟเฟกต์ Tracer Bullet Hole อันดับ 5 eFootball 2024 เชื่อว่าหนุ่มๆพากันตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อกันทั่วโลกเลยค่ะ เป็นเกมฟุตบอลยอดนิยมของโคนามิเวอร์ชัน Android ที่คุณสามารถเล่นแมตช์ฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นในสนามกีฬาที่ดีที่สุดทั่วโลก คุณอาจจะรู้จักเกมนี้ในชื่อ PES 24 แต่ท้ายที่สุดแล้วชื่อนั้นก็ไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญคือคุณสามารถเลือกผู้เล่นจำนวนมากได้ในขณะที่คุณต่อสู้เพื่อนำทีมของคุณขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ทั้งหมดนี้มาพร้อมกับระบบควบคุมที่ปรับให้เข้ากับหน้าจอสัมผัสได้อย่างสมบูรณ์แบบบน eFootball PES 2024 นี้ คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุงบางอย่าง ที่ช่วยให้คุณสามารถดึงการเล่นและรายชื่อผู้เล่นในสนามที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงประการหนึ่งคือการถอดระดับการเล่นของทีมออก ในฤดูกาลนี้คุณไม่จำเป็นต้องเพิ่มทักษะของผู้เล่น เพื่อดำเนินการในระดับที่สูงขึ้นในแต่ละนัด อันดับ 4 Free Fire เป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย Garena ที่ทำรายได้มาเป็นอันดับ 4 ใน Play Store เกม Free Fire Battleground หรือเรียกสั้นๆว่า Free Fire เป็นอีกค่ายที่ไม่ว่าจะปล่อยเกมไหนออกมาก็สามารถสร้างกระแสให้ชาวเกมเมอร์ได้ทุกเกมจริงๆค่ะ เพราะเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นต่อสู้แบบ Battle Royale เกมต่อสู้เอาชีวิตรอด เนื้อหาของเกมก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการที่เพื่อนๆต้องต่อสู้กับผู้เล่นอีก 49 คน โดยเกมจะส่งผู้เล่นจำนวน 50 คนไปต่อสู้บนเกาะเดียวกัน ใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็จะได้รับชัยชนะไป สามารถเลือกเล่นโหมดการเล่นแบบ 4 คน 2 คน หรือเล่นแบบโซโล่ก็ได้ อันดับ 3 Roblox เป็นเกมขวัญใจเด็กๆทั่วโลกไปแล้วค่ะ ในยุคใหม่จากผู้พัฒนาอย่าง Roblox Corporation เกมมือถือที่มาในรูปแบบ 3D Virtual Universe ที่เปิดให้เข้าไปสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในโลกออนไลน์ปลดล็อกไอเทมผจญภัยในด่านต่างๆ ที่ผู้เล่นด้วยกันเป็นคนสร้างสรรค์ create อวตารในแบบของตัวเอง ซึ่งเกมนี้น่าจะเน้นขาย skin ในเกม ไอเทม เครื่องประดับเพิ่มความสวยงามค่ะ อันดับ 2 Coin Master ก็ไม่แปลกนะคะที่จะอยู่อันดับ 2 เพราะคนเล่นกันเยอะมาก หากใครที่เผลอเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยก็ติดงอมแงมเลยทีนี้สำหรับเกม Coin Master นะเป็นเกมออนไลน์บนสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตที่จะเน้นไปที่การสร้างฐานทัพ หรือการสร้างเมืองสะสมเหรียญหมุนวงล้อ เพื่อให้ลุ้นที่จะได้ไปโจมตีฐานทัพผู้เล่นคนอื่น หรืออาจจะเป็นการปล้นเงินจากฐานของผู้เล่นคนอื่นเป็นหลัก โดยจะไม่มีเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องราวหลักของเกม ตัวเกมไม่มีความซับซ้อนในการเล่นเล่นได้ทุกเพศ ทุกวัยไม่จำกัด การเล่นเกมนี้นั้นจะใช้การหมุน slot machine เพื่อให้ได้รับเหรียญและโอกาสในการปล้นโจมตีฐานทัพของผู้เล่นคนอื่น เพื่อทำเหรียญที่ได้มาใช้ในการสร้างและอัปเกรดฐานทัพของเรา จากนั้นก็ย้ายถิ่นฐานไปตามที่ต่างๆ การย้ายถิ่นฐานเปรียบเสมือนการผ่านด่านที่จะทำให้เราได้รับรางวัลสูงขึ้นค่ะ อันดับ 1 ROV ปิดท้ายกันด้วยสุดยอดเกม MOBA ที่มีชื่อเสียงที่สุดและทำรายได้มหาศาลที่สุดเลยค่ะ คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วสำหรับเกมนี้ ตัวเกมก็มีความเป็น MOBA เหมือนเกมทั่วๆไป ตรงที่เลือกตัวละครมาแล้วลงสนามเพื่อทำการต่อสู้ แต่ตัวเกมนี้มีความโดดเด่นกว่าเกมอื่นๆในหลายเรื่อง ทั้งเรื่องระบบตัวละครและอีกหลาย ๆ อย่าง ตัวเกมประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นจนฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับ 10 อันดับเกมที่ทำรายได้สูงสุดใน Google Play Store มีเกมไหนที่อยู่ในมือถือของเพื่อนๆกันบ้างไหมคะเชื่อว่าต้องมีสักเกมแหละ ก่อนจะไปก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ